ได้อะไรอ่ะ
หัวเราะจนโล่งแล้วเราก็เข้ามาล่องเรือเที่ยวในลำแม่น้ำน้อยณอำเภอท่าช้างของสิงห์บุรี ที่นี่อดีตเดิมน้ำเหลือน้อยจนเน่าเหม็นหากปัจจุบันน้ำเริ่มปริ่มตลิ่งระวังน้ำเหนือจะหลากมาสมทบเนอจะบอกฮือชีวิตและธรรมชาติสองฝั่งน้ำน้อยยังน่าพิรม
นี่คือลำน้ำน้อย
กำลังรอคอยการมาเยือนจากทุกๆท่าน
ปลาในแม่น้ำน้อยยังพอหาได้ส่วนที่เลี้ยงในกระชังนั้นก็มี
พี่ๆได้ปลาอะไรมาคะ
แล้วน้องละจ๊ะได้ปลาอะไรมา
ปลาตัวเป็นแบนค่ะ
นี่ไงจ๊ะ ปลาพี่
เมื่อได้ปลามากลุ่มแม่บ้านที่นี่ก็นำมาแปรรูปเป็นสินค้าประจำตำบลนั่นคือนำเนื้อปลามาทำเป็นปลายอเหมือนหมูยอเพียงเปลี่ยนจากเนื้อหมูเป็นเนื้อปลาซะ
ให้ได้มีรายได้เสริม จากอาชีพหลักก็คือการทำนา นั้นขอฝากท่านผู้ชมไปด้วยว่า ถ้าท่านสนใจก็ สั่งซื้อได้ที่กลุ่มแม่บ้านพิกุลทองตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี
ด้วยลำแข้งของคนตำบลพิกุลทองท่าช้างสิงห์บุรีนอกจากเชิญชวนนักท่องเที่ยวล่องลำน้ำน้อยอย่างนี้อย่างนี้เขายังมีปลายอ
นี่แหละปลายอบ้านหนู
จะไม่ลองมาชิมดูเหรอคะ
<laughs> ตายเท้า
ชื่อดีแล้วก็มีทมไปแล้วมาเรียกลำไย ทำไมล่ะนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย